เป็นยังไงอย่างนี้บางคนว่าสวยแต่งานอย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่างานจมจมในที่นี้หมายความว่ายังไงอีกหมายความว่าโอ๊ยมันไม่มีอะไรเด่นออกมาเลยครับอ่าอะไรประมาณนี้ฮะดูมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะเลยครับดังนั้นครับจบตรงนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เรื่องการวาง CONCEPT แบบมี story แบบมีเรื่องราวกันคราวนี้โอ้โหเรื่องระยะเรื่อง layer เรื่องจุดเด่นจุดรององค์ประกอบเพิ่มละเอียดขึ้นเยอะเลยถ้าทำใจกันแล้วก็ตามไปดูกันได้เลยครับโจทย์ของห้องนี้ก็คือให้ออกแบบห้องรับแขกสไตล์จีนฮะโจทย์มีแค่นี้แหละต้องไปดึง CONCEPT เอาเองว่าจีนเนี่ยมีอะไรเด่นแปลนกับตีบผมวาดไว้คร่าวๆแล้วนะครับอันนี้ไม่ได้มาสอนเรื่องวาดตีบแล้วนะสอนเรื่อง CONCEPT ครับดังนั้นถ้าเกิดใครยังวาดตีบอะไรอย่างนี้ไม่เป็นวาดแปลนอะไรอย่างนี้ไม่เป็นผมมีทำสอนไว้แล้วย้อนกลับไปดูกันก่อนอันนี้มันจะเป็นเรื่องการวาง CONCEPT แบบมี story เนาะเหมือนเมื่อกี้ที่เราเพิ่มฟอร์มมดเข้าไปในขนมหวานหรือว่าอย่างไอชุดโซฟาดอกบัวเราก็มีการเพิ่มใบบัวเพิ่มเข้ามามีการเพิ่มพรมให้มันดูเหมือนกับเป็นบึงน้ำเราสามารถที่จะใส่ฟอร์มที่มันไม่ได้มีความสอดคล้องกันเนี่ยครับเพิ่มเติมเข้าไปได้เพื่อขยายส่วนเนื้อหา CONCEPT ของเราให้มันน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นนะถ้าเป็นเป็นเกมก็มี extension มี mod ครับแต่อย่างที่ผมเคยพูดไว้ครับสำหรับน้องๆที่เพิ่งเริ่มใหม่เนี่ยดันทำไม่เป็นทำยังไม่คล่องบางทีฟอร์มมันอาจจะตีกันจนเละได้ดังนั้น อี พี เนี้ยผมเลยลองทำแบบง่ายๆให้ดูอาจจะพอเป็นไกด์ให้น้องๆเนี่ยไปฝึกคิดต่อฝึกทำดูได้ครับก่อนเริ่มลงตีบจริงครับเราควรต้องมาคิดก่อนว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราคิดถึงประเทศจีนเนี่ยเราพอจะนึกถึงอะไรได้บ้างที่เราจะสามารถดึงฟอร์มง่ายๆออกมาใช้ได้ส่วนใหญ่เลยนะเวลาพูดถึงเรื่องแบบพวกประเทศอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่มันเด่นชัดที่สุดก็คือธงชาติยิ่งจีนเนี่ยโอ้โหยิ่งเด่นเลยเพราะว่ามันมีรูปดาวด้วยใช่ไหมไม่ใช่แค่แบบเป็นแถบสีแต่เวลาเล่นธงจีนเนี่ยครับก็อาจจะต้องดูเรื่อง detail นิดนึงว่าจะดึงออกมาแค่ดาวเดียวไหมเพราะว่าถ้าเกิดดึงออกมาแค่ดาวเดียวอ่ะมันจะดูเป็นธงเวียดนามคล้ายๆกันเลยครับอันนี้อาจจะต้องแบบมีความรู้รอบตัวหน่อยเพราะว่าไอ้ของจีนเนี่ยครับมันจะมีดาวดวงใหญ่ดวงเดียวแล้วก็มีดาวดวงอื่นเนี่ยล้อมรอบดาวดวงใหญ่อยู่อีกทีหนึ่งเวลาเอามาใส่ตีบเนี่ยมันก็ควรยังจะต้องคงรูปแบบอย่างนั้นไว้มันถึงจะดูเป็นธงชาติจีน CONCEPT นี้ใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ผมจะไม่ใช้ในงานนี้เพราะว่ามันดูเป็นเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าคอมมิวนิสต์อยู่ไหม communism อยู่แล้วก็ดูแบบเป็น traditional ไปแล้วสีมันก็คุมยากด้วยถ้าเกิดแบบมันจะเอามาใช้ในห้องรับแขกอะใครแม่งจะเอาธงชาติมาแต่งในห้องรับแขกถูกไหมเอออย่างถ้าเกิดแบบจะไปแต่งเป็นบูธขายหนังสือจีนน่ะอย่าว่าไปอย่างอ่ะก็แค่ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆเผื่อจะเอาไปใช้อย่างอื่นกันได้หรือว่าถ้าเกิดสมมุติคิดถึงต้นไม้ประจำชาติล่ะอ่าอาจจะเป็นแบบพวกดอกท้อดอกบ๊วยดอกโบตันอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใช่ดอกไม้ประจำชาติหรือเปล่าแต่ว่าผมเห็นบ่อยๆตามหนังจีนคล้ายๆเวลาเราพูดถึงญี่ปุ่นแล้วก็คิดถึงซากุระซึ่งผมก็จะไม่ใช้เหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดแบบเอาเร็วๆเนี่ยผมคิดภาพไม่ออกว่ะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวมันอาจจะต้องแบบมีการวาดฟอร์มกิ่งไม้ด้วยไหมมันไม่ใช่แค่ดอกอย่างเดียวไงที่ทำให้ดูเป็นโบตันดูเป็นบ๊วยและถ้าเกิดแบบดันวาง story เข้าไปอีกมันจะต้องมีหลายต้นหรือเปล่าผม จริงขี้เกียจวาดอะนะแล้วพอคิดถึงหนังจีนมันจะต้องมีพระเอกมานั่งเป่าขลุ่ยจีนหรือเปล่าวะอ่าเนี่ยแบบแค่จินตนาการนะแบบพวกหน้าปกหนังสือนิยายจีนไงผมก็พร่ำไปเรื่อยของผมแล้วแต่จริงๆแล้วมันก็คือมันไม่ใช่อันที่ผมคิดดีไซน์ไว้แล้วต่างหากมันมีมันมีที่ผมคิดไว้อยู่แล้วเนี่ยแต่ก็บอกไว้เผื่อใครจะเอาไปใช้นะครับหรือถ้าเกิดว่าพูดถึงสัตว์ประจำชาติอโปนะใครดูกังฟูแพนด้าน่ารักน่ารักสีขาวสีดำแค่ทำฟอร์มหมีแล้วก็ยัดขาวดำเข้าไปจริงๆใช้ได้ครับอ่ะแล้วบรรยากาศรอบข้างก็อาจจะเป็นแบบพวกป่าไผ่ขึ้นมาโอ้ยน่ารักเหลือเกินแต่ผมจะไม่ใช้เหมือนกันเพราะสิ่งที่ผมคิดไว้เนี่ยมันเป็นสัตว์ที่เท่กว่านั้นครับเป็นสัตว์ในเทพนิยายจีนเด่นเลยว่านี้จีนแน่นอนนั่นก็คือมังกรจ้า มังกรเนี่ยเป็นจุดเด่นของประเทศจีนอยู่แล้วไอ้พวกมังกรตัวยาวๆเหมือนจิ้งเหลนหน้าโหดๆยังไงก็ต้องคิดถึงประเทศจีนซึ่งฟอร์มมันก็ไม่ได้ตัดทอนยากไปง่ายไปถ้าอย่างส่วนลำตัวเนี่ยครับมันก็แค่แบบมีเกล็ดใช่ไหมแล้วก็ตัวยาวๆดังนั้นไอ้ความตัวยาวเนี่ยผมก็สามารถเอามาไหลได้ทั่วทั้งห้องเลยไงแบบไหลขึ้นผนังไหลขึ้นฝ้าเอามาเป็นเฟรมของตัวกระจกแล้วที่มันเด่นมากกว่านั้นเนี่ยก็คือหัวมังกรมันถึงจะดูว่าเออเนี่ยมันไม่ใช่จิ้งเหลนนะมันคือมังกรเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูเรื่องจุดเด่นตอนเนี้ยเดี๋ยวเราลองเอาไอ้ฟอร์มตัวมังกรที่มันจะเลื้อยทั่วห้องเนี้ยใส่ลงไปดูก่อนครับว่ามันออกมาแล้วจะเป็นยังไงมันจะจัดวางชุดโซฟาไว้อยู่กึ่งกลางเลยนะเหมือนแบบเรายืนอยู่ตรงนี้เรามองไป space ก็จะออกมาเป็นอะไรประมาณนี้ทีนี้เราจะใช้แค่ฟอร์มตัวมังกรเลื้อยทั่วห้องก่อนโดยผมก็คิดภาพกราฟิกง่ายๆไว้แล้วว่าอ่ะมันจะเป็นประมาณนี้เป็นเหมือนเกล็ดมังกรซึ่งก็จะใช้กับพวกส่วนผนังโดยส่วนใหญ่ครับเดี๋ยวก็จะต่อจากดีไซน์ตรงนี้ไหลไปทั่วห้องเลยเหมือนมังกรที่แบบโหกำลังบินอยู่บนท้องฟ้าแล้วก็พันตัวอยู่บินลอยแหวกเมฆแหวกอากาศไปหาเง็กเซียนฮ่องเต้อย่างนั้นดังนั้นในที่นี้ผมกำหนดจุดตรงผนังให้มันเด่นไปเลยมันจะได้เด่นสะดุดตาใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นจุดโฟกัสไอชุดโซฟาไอส่วนผนังที่เหลือเนี่ยครับเราก็ต้องจัด proportion ให้ดีว่าจะเอาลายกราฟิกตัวมังกรเนี่ยไปลงตรงไหนบ้างมันถึงจะดูว่าเออมังกรเนี่ยมันกำลังพันพันพันต่อเนื่องอยู่นะดังนั้นเดี๋ยวผมทำการใส่ไอ concept ตรงเนี้ยกระจายทั่วห้องในตำแหน่งที่เหมาะสมก่อน เฮ้ยเอาจริงๆนะท่านผู้ชมผมคิดว่าแค่นี้ <laughs> ก็เท่แล้วนะในหัวผมนะทีแรกคิดว่าเออทำออกมาประมาณนี้มันคงยังไม่เท่าไหร่หรอกแต่แม่งได้อยู่อะไม่เหมือนเมื่อกี้เลยไอโดนัทนะผมคิดว่าเอ้ยวาดฟอร์มวงกลมสามอันขึ้นมาคงเหมือนโดนัทแล้วล่ะแม่งเหมือนขี้แทนโชคดียังแก้ทันอ่ะแต่ว่าถ้าถามว่าแค่นี้เหมือนมังกรหรือยังผมว่าตอนนี้มันแค่น่าจะประมาณเกล็ดงูนะหรือไม่ก็เกล็ดจิ้งเหลนอะไรอย่างนั้นมากกว่าเผื่อคนคิดได้ไงมันก็คิดไปได้ถูกไหมกรณีเดียวกับที่ผ่านมาเลยก็คือเรายังขาดจุด detail บางอย่างที่จะต้องมาเป็นจุดเด่นให้กับงานก็ต้องลองหาดูว่าคืออะไรอย่างมังกรก็อาจจะต้องแบบเออมีหางเป็นไฟไหมหรือว่าต้องมีแขนขา มีเขี้ยวเล็บมีขนขึ้นบนหลังหรือเปล่าไอ้พวกเนี้ยก็ถือว่าเป็นจุดที่ถ้าเราใส่ขึ้นมามันก็จะยิ่งดูเหมือนเป็นมังกรได้มากขึ้นแต่ประเด็นก็คือแล้วมันใส่ยังไงถึงมันจะสวยวะแล้วมันก็ยังต้องดูเป็นห้องที่ใช้งานจริงได้อยู่ด้วยนะถ้าใส่ไปหมดเลยมันจะไม่มั่วไปหรอเอาล่ะก็คือไม่มั่วหรอกครับถ้าเกิดเราใช้หลักการการกำหนดความสำคัญอ่ะเข้าประเด็นละคือห้องเรามันใหญ่มีองค์ประกอบเยอะแต่ CONCEPT เนี่ยมันมีได้แค่ CONCEPT เดียวที่เราจำเป็นจะต้องนำมาแบ่งสัดส่วนในการใช้ภายในห้องให้ดีเพราะอย่างไอ้คุณมังกรเนี่ยถ้าเกิดไม่จัดสัดส่วนให้ดีนะแล้วใส่ไปทั้งหมดนะมันก็มั่วแหละมันแน่นเกินแล้วมันไม่รู้จะมีจุดเด่นจุดรองจุดด้อยตรงไหนแต่ถ้าเกิดคุณทิ้งมันไว้แค่นี้ก็อย่างที่บอกมันอาจจะดูเป็นจิ้งเหลนดูเป็นงูก็ได้ดังนั้นมันจะต้องมีการจัดลำดับความสำคัญให้ดีครับสามอย่างก็คือดีไซน์เด่นดีไซน์รองแล้วก็องค์ประกอบเสริม extension แต่อันที่เราเรียนรู้มาก่อนหน้านี้มันมีแค่สองอย่างก็คือจุดเด่นกับจุดรองมันไม่มีองค์ประกอบเสริมถูกไหมก็มาเรียนรู้เพิ่มใน อี พี นี้แต่ถึงแม้จะเรียนรู้จาก อี พี ที่แล้วมันก็ยังไม่ได้เจาะประเด็นว่าอ้าวจุดเด่นมันคืออะไรจุดรองมันคืออะไรกันแน่ผมบอกไปแล้วว่าเวลาเริ่มเข้า CONCEPT scale ใหญ่อันนี้ก็เหมือนกับการบอกเล่า story ว่าเออตัวมังกรมันม้วนวนบินอยู่บนท้องฟ้านะการเล่า story มันก็เหมือนแบบเราเขียนบทภาพยนตร์มันเหมือนกับการที่เราเขียนนวนิยายนั่นแหละครับที่มันจะต้องมีพระเอกนางเอกเพื่อนพระเอกพ่อแม่พระเอกตัวร้ายมันถึงจะครบองค์ผมจะยกตัวอย่างเป็นเรื่องง่ายๆจากยุคที่ผมผ่านมาแล้วกันไม่รู้น้องๆยุคนี้จะเคยดูหรือเปล่านะนั่นก็คือเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์
You're a wizard, Harry.
I'm a what?
จะเอามาเปรียบเทียบกับไอ้เรื่อง CONCEPT จุดเด่นจุดรององค์ประกอบเสริมเนี่ยให้เข้าใจกันดูตัวหลักของเรื่องแฮร์รี่ครับก็คือแฮร์รี่จริงๆก็ควรต้องมีตัวเดียวนั่นแหละแต่ก็ว่าจะนับไอ้พวกเฮอร์ไมโอนี่รอนวิสลีย์อะไรเข้าไปด้วยก็ได้แต่จำนวนตัวเอกเนี่ยมันก็ต้องมีน้อยใช่ไหมเมื่อเทียบกับประชากรในหนังคนที่เดินผ่านไปผ่านมามีเป็นพันเป็นหมื่นคนเลยตลอดแบบเจ็ดซีรีส์แต่ตัวที่เล่าเรื่องจริงๆอ่ะมีแค่สามตัวหรือหลายๆเรื่องตัวเอกก็อาจจะมีแค่สองก็คือพระเอกกับนางเอกจำนวนอ่ะมันควรต้องน้อยครับแต่ต้องเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะมันจะเป็นตัวดำเนินเนื้อเรื่องไปทุกอย่างถ้าเกิดไม่มีมันก็เหมือนกับเวลาเองจะไปซื้อทีวีตาม Power Buy ตามร้านขายทีวีแล้วเขาก็จะเปิดภาพวิวทิวทัศน์นกให้ดูธรรมชาติเต่าทะเลถ่ายป่าถ่ายเมืองมันไม่ได้มีจุดประสงค์อะไรครับไม่มีเรื่องราวอะไรแค่ให้ดูว่าเออทีวีกูคมชัดนะ CONCEPT เองเนี่ยมันก็ต้องมีจุดเด่นเหมือนกันคือออกมาปุ๊บเด่นเลยมองอันนี้ปุ๊บรู้เลยว่า CONCEPT ในพื้นที่เราเนี่ยแม่งมาจากอะไรแต่ข้อจำกัดของมันก็คือนั่นแหละควรต้องมีแค่หนึ่งเดียวหรืออย่างมากสุดเลยนะขอแค่สองจุดคือถ้าเกิดว่ามันออกมาเกลอเกินไปเยอะเกินไปมันก็ไม่เด่นแล้วไงมันก็คือแย่งกันเด่นเหมือนกับไอ้บูธขายขนมชิฟฟ่อนผมอะที่ผมแสดงให้ดูอะถ้ามันมาเปรียบเทียบกับห้องเราแล้วผมคิดว่าจุดเด่นของตัวมังกรที่ทำให้ดูเป็นมังกรเลยนะนั่นก็คือหัวมังกรครับคือถ้าเกิดว่ามันเป็นขามังกรโผล่มามันก็ยังอาจจะดูเป็นขาแย้อยู่หรือหางโผล่มามันก็อาจจะยังไม่ชัดเท่าหัวดังนั้นครับในที่นี้ผมจะใส่หัวเข้าไปเพื่อให้มันเป็นจุดเด่นอะแต่เก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมอธิบายเรื่องจุดเด่นจุดรององค์ประกอบเสริมไปทีเดียวก่อนละกันต่อมาครับถ้าเกิดในหนังเนี่ยแม่งมีแค่พวกแฮร์รี่เดินไปเดินมาสามคนอยู่ดีๆไล่คาถาได้เองไม่ต้องมีการสอนอะไรกันเลยคุยกันเองคนเจอนู่นเจอนี่เองเรื่องมันจะดูสนุกปะก็ไม่ใช่ มันก็อาจจะต้องเอ้ยเดินไปเจอกับคนที่คอยบอกความลับเว้ยต้องไปเจอคนที่มาช่วยเหลือไปเจอคนที่มาคอยทำร้ายคอยกีดขวางเส้นทางก็คือพวกตัวละครเสริมนั่นแหละครับอย่างแฮกิตเอ้ยดัมเบิลดอร์โวลเดอมอร์คือพวกนี้มันมีความสำคัญตลอดเจ็ดภาคเลยแล้วตัวละครมันก็ค่อนข้างเยอะแต่ถ้าให้ไปมองคนทั้งเรื่องนะที่มีเป็นหมื่นคนกลุ่มตรงนี้มันก็ยังดูน้อยอยู่ดีอาจจะสักแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เดินผ่านไปผ่านมาในหนังอย่างเรื่องแบทแมนแบทแมนเนี่ยเป็นตัวเด่นและตัวรองคืออะไรโจ๊กเกอร์แฮร์รี่ควินตัวร้ายอีกแค่ สามสี่ ตัวคือมันแค่มีปริมาณครับมากกว่าตัวละครหลักอยู่มันไม่ได้เด่นเท่าตัวเอกแต่โผล่มาปุ๊บบางทีแม่งสามารถเปลี่ยนเรื่องได้เลยดำเนินเรื่องให้มัน flow ต่อไปได้มันก็เปรียบเหมือนพวก CONCEPT รองๆลงมาไอ้ตรงเนี้ยไม่ต้องเด่นเท่าจุดเด่นก็ได้แต่พอโผล่มาปุ๊บเฮ้ย story แม่งน่าสนใจขึ้นเว้ยใน CONCEPT เรามันมีสีสันมากขึ้นมันมีไอเดียมากขึ้นไอ้ที่เราวาดลำตัวมังกรเนี่ยก็เหมือนกันเป็น CONCEPT รองครับแต่จะต้องรอเพิ่มไอ้หัวมังกรเข้าไปก่อนดีไซน์นี้มันถึงจะแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็อาจจะต้องมีจำนวนที่มันมากกว่านี้ด้วยเพื่อเป็นการสร้างสภาพแวดล้อมให้คนที่มาดูงานเราเนี่ยเชื่อได้ว่าเอ้ยไอสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยเป็น CONCEPT นั้นจริงๆคือ CONCEPT มังกรจริงๆในงานอาจจะมีสัก สามจุด สี่จุด ห้าจุด หก จุดอันนี้ก็ลองเอาไปจัดสรรกันเองอย่างเมื่อกี้มีลำตัวมังกรเป็นจุดรองและอยากจะเพิ่มอะไรขึ้นมาอีกได้บ้างก็อาจจะอย่างเช่นขามังกรที่เมื่อกี้เราคิดกันไว้เพิ่มขึ้นมาปุ๊บ CONCEPT มันก็จะยิ่งชัดขึ้นหรืออย่างหางมังกรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันแต่อยู่ที่ว่าจะมาตัดทอนเป็นอะไรสิ่งเหล่านี้ครับมันก็จะช่วยเข้ามาสนับสนุนให้คนที่เข้ามาใช้งานพื้นที่เราเนี่ยเห็นว่าเอ้ยห้องนี้แม่งเหมือนมังกรเลยวะส่วนสุดท้ายอันนี้ยังไม่เคยสอนนั่นก็คือองค์ประกอบเสริมอย่าคิดว่าไอ้ส่วนเสริมพวกนี้ไม่สำคัญครับเหมือนเวลาคุณอยากจะเล่นเกมสมัยนี้ให้แม่งสนุกอ่ะมันก็ต้องมี extension เสริม mod เข้าไปถามว่าเนื้อเรื่องหลักเล่นได้ไหมเล่นได้แต่ว่าเอ้ยถ้าเกิดมันมี mod นู่นนี่นั่นใส่เข้าไปตามความชอบของแต่ละคนอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งสนุกขึ้นอย่างแฮร์รี่อีกแล้วยกตัวอย่างเรื่องเดียวไปเลยไอองค์ประกอบเสริมอ่ะมันก็เหมือนกับพวกนักเรียนในฮอกวอตส์ที่แม่งเดินไปเดินมาเดินผ่านหน้ากล้องเฉยๆผมถามว่าถ้าเกิดในกลุ่มแฮร์รี่ใส่ชุดพ่อมดแค่กลุ่มเดียวอยู่ในฮอกวอตส์แต่ว่าคนอื่นๆโอ้โหแม่งใส่ชุดเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตธรรมดาไปเรียนฮอกวอตส์แบบมีล็อกเกอร์เหมือนโรงเรียนธรรมดาคุณอินไหมคุณก็ไม่อินกับหนังอีกฮอกวอตส์เองมันก็ควรจะต้องให้ดูเหมือนปราสาทยุคกลางยุคที่เขาว่ามีพ่อมดแม่มดเยอะๆเหมือนกันครับตอนนี้เรากำลังใช้ CONCEPT เป็นมังกรจีนถ้ามันไม่มีวัสดุอะไรที่มันเป็นจีนไม่มี pattern ที่มันเป็นจีนถามว่างานนี้มันไปต่อได้ไหมมันก็คงไปต่อได้แต่มันก็อาจจะไม่สมบูรณ์คนเข้ามาดูอาจจะบอกว่าเกล็ดมังกรมาซิโดเนียปะเนี่ยก็เป็นได้ถูกไหมคือไม่ขนาดนั้นหรอกแค่ยกตัวอย่างให้มัน over เข้าไว้แต่ถ้าเกิดเรามีการสร้าง pattern มีการใช้วัสดุที่มันสื่อถึงความเป็นจีนมากขึ้นเนี่ยครับมันก็ดูเหมือนแบบเราใส่ใจอะแล้วมันจะเอื้อให้ CONCEPT เราน่าเชื่อถือมากขึ้นนั่นเองนะและนี่ก็คือการแบ่งความสำคัญครับของ CONCEPT ทำให้พื้นที่เรามันไม่น่าเบื่อไม่ใช่มีแค่ลำตัวเป็นแย้พันแมงป่องอย่างนั้นพอรู้รายละเอียดแล้วกลับมาที่ห้องของเราต่อมาดูที่จุดเด่นในหัวมังกรอยู่ดีๆครับจะโยนหัวมังกรเข้าไปตุ้มโยนขามังกรเข้าไปตามเมันน่าจะดูเหมือนมังกรหันมากกว่านะต้องมาดูด้วยว่าพวกนี้มันอยู่ตรงตำแหน่งไหนมันถึงจะสวยล่ะแล้วมันจะต้องมีทั้งหมดเลยไหมบางอย่างตัดได้ไหมถ้าไม่ตัดแล้วจะเอายังไงดีแน่นอนว่ามันไม่มีทางจะยัด detail ทั้งหมดเข้าไปในห้องนี้แล้วสวยได้หรอกครับสำหรับเบื้องต้นนะนะดังนั้นถึงจะเป็นจุดเด่นอย่างหัวเนี่ยก็ต้องมีการตัดทอนเหมือนกันและอีกอย่างที่สำคัญก็คือในเมื่อมันเรียกว่าการดีไซน์แล้วเนี่ยการให้ฟังก์ชันร่วมไปกับการดีไซน์ด้วยจะเป็นการดีกว่าการที่อยู่ดีๆเอาแค่หัวมังกรมาตั้งเป็น sculpture เป็นมังกรไฟเบอร์กลาสไม่มีฟังก์ชันอะไรอย่างนั้นใครๆก็ทำได้ครับอย่างน้อยๆไอ้มังกรนี่มันลอยอยู่ส่วนหัวที่มันเด่นเนี่ยมันก็น่าจะลอยเหมือนกันถ้าเกิดคิดว่าไอ้หัวเนี่ยมันต้องลอยอยู่คิดซิว่ามันควรจะต้องเป็นฟังก์ชันอะไรง่ายๆเลยเราก็อาจจะ develop ให้มันกลายเป็นไฟ chandelier เป็นไฟระย้าได้ครับอ่าดูสวยๆหรูๆชัดๆไปเลยในที่เนี้ยผมจะขออนุญาตวาดเป็นหัวมังกรเลยแล้วกันเอาไอ้ยศไหนมึงเพิ่งบอกว่ามันต้องตัดทอนไงตัดทอนครับแต่ว่าผมจะไปตัดทอนในส่วน detail ผมจะใช้ไอ้เม็ดคริสตัลที่มันไว้ใช้ทำ chandelier เล็กๆๆๆๆเนี่ยมาต่อกันเป็นรูปหัวมังกรใครคิดภาพไม่ออกผมมี ref มาให้ดูอ่านี้งานประกวดผมเองมาจากอันนี้แหละนะผมขี้เกียจคิดใหม่แต่ผมจะดึงมาแค่หัวเฉยๆ เราได้จุดเด่นมาแล้วแล้วก็จุดรองอย่างเดียวเนี่ยก็คือตัวมังกรที่มันพันรอบห้องดังนั้นจุดรองเนี่ยเราอาจจะต้องเพิ่มเข้าไปอีกอ่ะบอกว่าอย่างนี้ก่อนเวลาผมวาดเนี่ยผมไม่ได้มานั่งคิดเป็น step step แบบนี้นะว่าอ่ะจุดเด่นต้องมาก่อนแล้วค่อยจุดรององค์ประกอบเสริมแต่เวลาคิดเนี่ยผมคิดรวดเดียวทั้งหมดเลยมันมันง่ายกับผมมากกว่าแต่อันนี้งานสอนไงเลยแบบเป็นขั้นเป็นตอนหน่อยที่คุยกันไว้เนี่ยมันจะเหลือแบบพวกมือมังกรใช่ไหมครับที่สามารถเอามาใช้ได้ซึ่งผมแอบใช้ไปนิดหน่อยแล้วนะคือไอ้ตรงลูกแก้วมังกรขอพรเนี่ยมันจะมีบางลูกที่ผมแบบมีการใส่แบบเล็บจิกไว้นิดนึงเป็นกิมมิคนิดๆเพื่อไม่ให้หัวมังกรมันดูลอยเกินไปเหมือนแบบมังกรมันเกาะอะไรอยู่หน่อยแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะเอามือมังกรเนี่ยมาแต่งเป็นชุดโซฟาจะ work เหรอเพราะว่าพอผมคิดถึงมือมังกรแล้วเอามาแต่งเป็นพวก armchair เป็นโซฟาผมคิดไปถึงพวกแบบเกม อาร์ พี จี อ่ะที่มันจะแบบดิบๆเถื่อนๆแล้วเจ้าผู้ครองนครก็จะแบบโผล่มาบนโต๊ะมังกรอย่างนั้นอ่ะและคือแม่งโผล่มาทั้งอันอย่างนี้เลยเป็นที่นั่งมันจะดูแรงไปไหมมันเหมือนไม่ใช่แบบจีนที่ผมจินตนาการไว้เท่าไหร่นะแต่ด้วยความที่ตัวมือหรือว่าขามังกรมันมีเล็บที่มันมีความยาวถูกปะผมว่ามันจะมีอยู่ฟังก์ชันหนึ่งครับที่มันน่าจะเหมาะกับอะไรยาวๆนั่นก็คือพวกโคมไฟอย่างไอตัว floor lamp อย่างเงี้ยมันก็มีลักษณะยาวเนาะเหมือนเล็บมังกรเลยแต่เราเอามา develop ให้มันไม่คมมากครับหรือว่าอย่างนั้นจริงๆโซฟาก็ได้วะจริงๆก็ได้แหละแต่ผมเอาไปใส่โคมไฟดีกว่าวะซึ่งถ้าผมใส่โคมไฟไปแล้วเอามาใส่ตรงชุดโซฟามันก็จะซ้ำกันน่าเบื่อเอาเป็นยังไงเดต้องดู luxury หน่อยใช่ไหมแล้วก็ต้องดูเหมือนเล็บมังกรด้วยยากว่ะปื๊ดเล็บมาก่อนเล็บมาก่อนเล็บที่หนึ่งเล็บที่สองโอเค ผมเอาเป็นประมาณอะไรอย่างนี้แล้วกันนะอาจจะต้อง free form หน่อยครับใช้ไม้บรรทัดคงจะไม่ได้แล้วก็อาจจะกระจายไปหน่อยมีตรงนี้แล้วก็อาจจะมีด้านในด้วยอะไรอย่างเงี้ยบางอันอาจจะเป็น table lamp ด้วยก็ได้ดังนั้นถ้าเกิดมันเป็น table lamp ด้านหลังเราก็อาจจะต้องใส่เข้าไปเพิ่มในตัวแปลนมีเล็กมีใหญ่บ้างมันจะได้แบบดูมี movement ไม่ได้แบบสูงสูงสูงอย่างเดียว นะแล้วก็อย่าลืมใส่สัญลักษณ์โคมไฟระยะหลังนี่ก็เบลอๆหน่อยได้ละไม่ต้อง detail เยอะมีดีไซน์รองอยู่แล้วสองจุดทีนี้ตัวชุดโซฟาผมว่ามันก็เด่นประมาณนึงนะแต่ว่าเวลาจะ develop ตัวชุดเฟอร์นิเจอร์นี่ผมว่ายากสุดเลยคือไม่ยากสำหรับผมหรอกอาจจะยากสำหรับน้องๆทีนี้ผมสร้าง story ไว้อย่างหนึ่งคือตอนนี้ไอตัวมังกรเรามันเหมือนแบบพันรอบใช่ไหมแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันพันรอบอะไรเนี่ยมันจะไปปกป้องฝูงอีกาฝูงนกฮูกมันก็ไม่น่าจะใช่ครับนะฝึกใช้จินตนาการขั้นสูงเหมือนผมหน่อยจะได้ฝึกโมเยอะๆเข้าไว้การที่มันล้อมรอบเนี่ยมันก็เหมือนตัวแม่มันกำลัง protect อะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ซึ่งก็อาจจะต้องเป็นตัวลูกอ่า ปกป้องลูกน้อยกลอยใจอยู่นั่นเองเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราไปใช้ detail ซ้ำกับตัวแม่เนี่ยดีไซน์มันก็จะเกลอเกินไปแล้วดังนั้นคล้ายๆกับไอตอนที่เราออกแบบบูธขายชิฟฟ่อนเลยเราไม่ต้องการให้ดีไซน์มันเด่นเกินดังนั้นเราจับมันมาแค่เส้นสายก็พอเส้นสายของตัวเกล็ดเนี่ยครับมันมีความ curve บ้างนิดๆหน่อยๆถูกไหมดังนั้นในตัวชุดโซฟาผมก็จะพยายามใช้เส้นสายให้มันดูเหมือนตัวลูกที่แบบเอ้ยแม่จ๋าช่วยด้วยอยู่ด้านในตัวแม่ปกป้องหนูด้วยดูดนมแม่อยู่จุ๊บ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 นะเหมือนลูกมันลอยอยู่แล้วกันนะให้คิดซะว่าอย่างนั้นดังนั้นเส้นสายมันจะโค้งหน่อยนะครับอาจจะต้อง freehand อีกแล้วอาจจะเป็นอะไรประมาณนี้เอ่อทำ coffee table อะไรไปเลยนะซึ่งก็ใช้เส้นสายให้มันโค้งๆม้วนๆเหมือนกันนี่เหมือนลูกนอนขดอยู่มีลงมั่งมีขึ้นมั่งถ้า coffee table มันโค้งงี้เดี๋ยวตรงนี้ต้องมาปรับด้วยนะดังนั้นตัวชุดโซฟาก็เลยจะออกมาอะไรประมาณนี้นะครับผมว่า CONCEPT หลักกับรองเนี่ยเยอะแล้วนะสำหรับห้องไซส์ขนาดนี้เยอะไปมากกว่านี้มันจะเกินไปแล้วทีนี้มาพูดถึงเรื่องพวกส่วนประกอบเสริมองค์ประกอบเสริมกันตรงจุดนี้เนี่ยเรียกว่าง่ายก็ง่ายเรียกว่ายากก็ยากยังไงกันแน่วะคือ CONCEPT หลักในที่นี้มันจะต้องดูจีนใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราคิดว่าเออถ้าเกิดอยากให้มันดูจีนแค่เราใส่อะไรที่มันเป็น pattern จีนใส่ไม้สีเข้มๆไปหน่อยมันก็น่าจะดูเป็นจีน traditional ขึ้นมาแล้วคิดอย่างนั้นก็ได้เพียงแต่ว่ามันจะเข้ากับดีไซน์ของเราไหมเท่านั้นเองเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโดยภาพรวมของงานเรามันอาจจะไม่ได้ traditional ขนาดนั้นแล้วครับมันอาจจะก้ำกึ่งไปทางแบบ modern avant-garde ซะเยอะด้วยซ้ำไปไอ้ไอ้พวกชื่อสไตล์อะไรพวกนี้เดี๋ยวผมค่อยสอนแยกอีกทีนึงนะแค่พูดพูดให้ฟังไว้ก่อนอวองการ์ดมันก็เหมือนกับสไตล์ล้ำยุคนั่นแหละดังนั้นต้องเลือกใส่ครับอย่างเช่นไอ้ตัวผนังด้านหลังนี่เมื่อกี้เราอยากให้มันเด่นใช่ไหมแต่ตอนนี้มันไม่เด่นเพราะว่าลาย pattern เนี่ยมันไปซ้ำกับไอ้พวกนี้หมดแล้วมันน่าจะเด่นได้มากกว่านี้อีกมี CONCEPT อย่างเงี้ยก็ดีแล้วครับเพียงแต่ว่าผมอยากจะเพิ่มความเป็นจีนเข้าไปให้มันดังนั้นผมจะใส่ pattern ที่มันเรียกว่าดูแล้วเป็นจีนจ๋าๆเข้าไปด้วยแต่ก็ไม่ใช่ว่าอายุดีๆนึกจะใส่ก็ใส่เข้าไปไม่งั้นไอตัว CONCEPT ที่มันเป็นเกล็ดมังกรกับตัว pattern มันก็จะไปแบบทับซ้อนกันไงสวยไหมไม่แน่ใจแต่ผมคิดว่าไม่นะดังนั้นต้องคิดก่อนครับว่ามันจะต้องเอาสองอันเนี้ยมา merge รวมกันยังไงถึงสวยนั่นแหละครับหน้าที่ดีไซเนอร์ยุ่งยากดีไหมดังนั้นขอเวลาคิดสักครู่ ผมขอถอนคำพูดนะครับ จริง ๆ แล้ว pattern จีนกับไอลายนี่มันก็เข้ากันดีอยู่ ก็คือผลักให้ไอตัวลายเกล็ดมังกรเนี่ยไปเป็น background แทนแล้วเราก็ดันเส้น pattern จีนให้มันชัดขึ้น ในการหาวัสดุมาปูพื้นในความคิดของใครหลาย ๆ คน ก็อาจจะคิดไปถึงพื้นไม้สีเข้ม เพราะว่าอาจจะไปจำจากแบบพวกโรงเตี๊ยมโรงน้ำชาที่เราดูในซีรีส์จีนอะไรอย่างนี้กันมา แบบพวกวัดจีนโรงเจ อันนั้นก็ต้องใจเย็น ๆ ก่อนครับ เพราะว่าการไปใช้ไม้สีเข้มอย่างนั้นอะดูเป็นจีนไหมก็อาจจะใช่ แต่ว่ามันจะไปติด traditional เกินไปหน่อย ด้วยดีไซน์ของเราเนี่ยครับ มันไม่จำเป็นจะต้องวัฒนธรรมจีนจ๋าอะไรขนาดนั้นแล้ว มันดู modern มากกว่า แล้วตอนนี้เรามี pattern จีนที่มันก็ชัดเจนว่าเป็นประเทศจีนอยู่แล้วด้วย ผมเลยมองว่าวัสดุเป็นไม้เนี่ยอาจจะไม่จำเป็น เพราะมันอาจจะทำให้ดูโบราณเกินไป อาจจะเลือกเป็นแบบพวกกระเบื้องหินอ่อน เพราะว่าวัสดุเนี่ยครับมันก็ดูมีราคา แล้วก็เหมาะสมกับ concept ของเรา เป็นมังกรที่เป็นสัตว์เทพเจ้า เป็นสัตว์ชั้นสูงของประเทศจีน ให้มันดูแบบมีความสง่ามากขึ้น แบบโอ้โห chandelier ใส่ไฟเข้าไปเยอะๆ สะท้อนลงพื้นกระเด้งเข้าตา ความรวยแบบมันกระแทกตาเข้ามา ก็อาจจะเป็นอะไรอย่างนั้นก็ได้อ่าดังนั้นเราสรุปได้แล้วว่าจะเป็นพื้นหินอ่อน แต่ใครจะเลือกทำ pattern ลายกระเบื้องก็ได้นะครับ มันก็จะได้ดูมีอะไรหน่อย นอกจากพวก pattern จีนแล้วก็พวก material นะครับสิ่งที่มันสื่อถึงความเป็นจีนได้อีกนั่นก็คือพวก prop นั่นเอง อย่างในที่เนี้ยผมเสริม prop อะไรที่มันแบบดูให้ความเป็นจีนมากขึ้น แบบอย่างของพวกไม้ประดับตามแบบพวกญี่ปุ่นพวกจีนอย่างเงี้ยเขาจะแบบมีการใช้กิ่งไม้อะไรอย่างงี้มาประดับตกแต่งห้องถูกต้องไหมครับ อันนี้ผมก็ใส่เข้ามาด้วย หรือว่าจะเป็นขวดลงขวดเหล้าถ้าเกิดเป็นเหล้าจีนก็นึกถึงเหล้า เอ็ก โอ ที่เขาเอามาทำอาหารผมไม่รู้ว่ามันเอามากินได้หรือเปล่านะแต่ขวดมันกลมๆไงผมก็ใส่เข้ามา มันก็ช่วยเพิ่มความเป็นจีนมากยิ่งขึ้น ดังนั้น prop ก็สำคัญนะครับต้องอย่าลืมใส่ และเรื่องราวนะครับของการวาง concept ที่มี story ของงานออกแบบภายในทั้งหมดก็จบลงแล้ว ถ้าผมขยันหน่อยผมจะลงสีให้ดูปัดๆแต่ถ้าเกิดผมขี้เกียจก็คือเดี๋ยวไปสรุปกันเลย ผมจะขยันหรือผมขี้เกียจเอ้าตามไปดูกันครับ สอนเรื่องนี้แล้วผมคิดว่าโอ้เนื้อหาแม่งเยอะมากๆนะ คือแบบผมรู้อยู่แล้วแหละ แล้วนี่ก็วางแผนว่าถ้าเกิดปูพื้นฐานเนี่ย เจ็ดแปด อี พี น่าจะพอ แม่งไม่พออ่ะทำไมอยู่ดีๆแม่ง <laughs> งอกมาเป็นจุดหนึ่งจุดสองจุดสามแล้วเดี๋ยวผมว่ามันน่าจะมีต่อไปอีกแหละ คือ concept design นี่เป็นเรื่องแต่ละบุคคลเลยครับเพราะอย่างผมสอนออนไลน์อะก็ได้แค่ยกตัวอย่างวิธีการคิดโจทย์ให้ดูแค่อย่างละหนึ่งโจทย์ แต่ถ้ามาเจอที่ตึกเนี่ยมีเป็นร้อยโจทย์ครับ แล้ววิธีการคิดงานแต่ละโจทย์ก็ไม่เหมือนกัน มันมีอะไรที่มัน in detail มากกว่านั้นเยอะมาก ดังนั้นคุณคิดถูกแล้วครับ อันนี้คือการโฆษณาให้มาเรียนที่ตึกเรา ซึ่ง อี พี ต่อไปครับจะเป็น อี พี สุดท้ายและของการปูเบื้องต้นของ concept design พักก่อนปวดหัว นั่นก็คือจะมาลองออกแบบสเกลเต็กให้ดู คือพอพูดคำว่า Architect ขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าทุกคนน่าจะคิดถึงอ๋อมันก็คือตึกแต่จริง ๆ แล้วสเกลมันจะเล็กจะใหญ่ได้มากกว่านั้นอีกครับเต็กนี่ก็สามารถออกแบบบูธออกแบบสเกลระดับ interior ได้ หรือว่าถ้าเกิดสเกลใหญ่กว่านั้นมันอาจจะเป็นระดับโครงการ คือมีหลาย ๆ ตึกมารวมกัน แล้วก็มี landscape เข้าไปด้วย หรือสเกลในระดับวางผังเมืองเลยก็มีมันแยกได้หลายทางมาก อันนี้ผมบอกไว้ก่อนแต่เบื้องต้นเนี่ยกลับเข้าสู่ความเข้าใจพื้นฐานนั่นแหละถูกแล้วคิดว่าเป็นตึกไปก่อนง่าย ๆ ดังนั้นครับ อี พี หน้าจะมาลองใส่ CONCEPT ให้กับตัวอาคารกัน วิธีการคิดครับสามารถต่อยอดจาก อี พี Interior นี้ได้เลย มันจะมีแนวทางการวาง CONCEPT ที่คล้ายๆกันอยู่ อันนี้ในเบื้องต้นนะในเบื้องต้นยังไม่ได้เจาะลึกเพราะถ้าเกิดเจาะลึก Architect นี่โอ้โหมันจะต้องไป research ทั้ง User คือใคร location ตั้งอยู่ที่ไหน แต่ละตึกอาจจะต้องแบบมีแบ่ง CONCEPT แต่ละชั้นไหมโอ้อันนี้เอาแค่ความสวยงามของอาคารก่อนละกัน แล้วก็อาจจะคิดไปถึงเรื่องพื้นฐานของอาคารอย่างเช่น ทิศทางแดดลมฝน มันก็จะไปมีผลต่อรูปทรงอาคารเหมือนกัน ดังนั้นครับถ้าเกิดไม่อยากพลาดทุกสาระความรู้ดีๆจาก Channel เรา กดกระดิ่ง notification ไว้ครับ YouTube เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งที่คลิปใหม่ของพวกเราลงนะ และถ้าจะให้ดีครับ ใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากกดให้กับพวกเราด้วย จะกดไลค์กดแชร์โอ้โหยิ่งดีไปอีกขอบคุณมากเลยครับ เป็นกำลังใจที่ดีให้กับพวกเรามากๆสำหรับ อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับบ๊ายบาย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